สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเช้าวันใหม่นะคะ บ้านสวนทรงรัก วันนี้ก็ที่เดิมค่ะ ที่เดิมเวลาเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติแตกต่างกันได้ทุกวัน ว้าว ดูท้องฟ้าสิคะ โอ้สวยงามค่ะ ดวงจันทร์ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เดิมเวลาเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเหมือนว่า เขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลดูสิคะโอ้นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรัก ลายล้อมอยู่กับธรรมชาติจริง ๆ เห็นไหมคะ วันก่อนเราพาชมดอก วันนี้เราพาชมผลค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนเดิมจริง ๆ ผลเต็มต้นเลย เยอะมากทุกต้นค่ะ เนี่ยค่ะผล นี่ก็สุกแล้วค่ะ สวยงามค่ะ เยอะมากมาย บรรยากาศสุดยอด แล้วก็ดอกมะม่วงของเราทุกต้นค่ะ ทุกต้นค่ะดู เดี๋ยวพาไปชม ต้นนี้นะคะ ประมาณ 2-3 ต้นค่ะ กล้วยเราก็จะออกเครือแล้ว สวยจริงๆเลย นี่ค่ะพาชมกล้วยหอมผลแรกก่อน อันนี้กล้วยหอมทองปทุมธานีค่ะ ผลแรกค่ะ โอ้โหน่ารักมากเลย คุณแม่บอกเอาแค่3หวีก็พอลูก เพราะว่าต้นเล็กค่ะ นี่ แต่น้องเป็นสาวแล้วไง ต้นหนูเล็กแต่หนูเป็นสาวแล้วค่ะ คุณแม่ ก็เลยออกนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวจะรอชิมผลแรกของเรา ว่าจะอร่อยสักแค่ไหน หอมทองปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ ดกกิ่งแทบหัก นี่ค่ะ ดูสิคะไม่มีตรงไหนเหลือเลยโอ้โห ดู กิ่งหักแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ดู โอ้โห นี่ค่ะผลของเขานี่ติดแล้วด้วยนี่ นี่ นี่ ติดแล้วค่ะ บานตอนแรกก็ติดเลย ติดแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห เยอะมาก ต้นแค่นี้ค่ะ กิ่งแทบหักจริงๆ นี่ไม่อายเขาเหรอหนู พี่เขาออกเต็มต้นเลย เนี่ยดูสิคะ กิ่งแทบจะหักจริงๆค่ะ ดู อันนี้เขียวเสวยนะคะ เอ้ยไม่ใช่น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทอง ต้นแรกก็น้ำดอกไม้สีทองนะคะ ดูสิคะ โอ้ย ดกมาก สวยงามค่ะ ดกมากค่ะ ดูสิคะ ดู ไม่มีกิ่งไหนว่างเลยค่ะ ดู อันนี้เขียวเสวยค่ะ ดูสิคะ โอ้สุดยอด ฝั่งนี้เยอะมาก แต่ฝั่งนู้นยังไม่ออกกำลังออก ดู โอ้โห เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้นะคะ ดกจริงๆ นี่ค่ะดู โอ้โห ตอนนี้บานแล้วค่ะ ให้ชมตอนน้องกำลังเป็นพุ่ม ตอนนี้กำลังบานแล้วค่ะ น้องกำลังจะมีผลแล้วค่ะ ดอกน้องกำลังจะออกผลแล้ว ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ โอ้ย สวย สวยมาก พาดู อะไรนะ แก้วขมิ้นค่ะ ดูสิคะ แก้วขมิ้น นู่นนะคะ ตั้งแต่ยอดอะลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาดกมากค่ะปีนี้ ดกแบบมหาดก อุ้ย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เหมือนที่อาจารย์แชมป์เทศนาเลยค่ะ อาจารย์แชมป์บอกว่า ปี 2025 เราจะได้รับพระพรอย่างทวีคูณ อย่างไม่เคยมีมาก่อน ถูกต้องค่ะ เราจะได้อย่างยัดสันแน่นพูนล้น ขอบคุณพระคำของพระเจ้าที่มาถึงผู้รับใช้พระองค์ แล้วก็ตกมาถึงผู้รับฟังผู้เชื่ออย่างเรา ขอบคุณพระเจ้าอาเมน เนี่ยค่ะ โอ้พระเจ้าได้รับพระเกียรติ เราไม่อดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่มีแล้วก็มีอย่างมากมายที่จะแจกจ่าย ผู้ใดที่ขัดสนก็จะมีอย่างเกินพอ อาเมน มีอย่างเกินพออย่างแน่นอน ในพระนามพระเยซู เราเชื่อเช่นนั้น ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอเคค่ะ จบที่ผลดกๆ จบที่สิ่งสวยงามที่นี่ โอ้ โอเคค่ะ นั่นไงพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน อาเมน ได้ตามนั้นฮาเลลูยา